สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ครัวของคริสนะครับวันนี้เจอกับคริสแล้วเนาะวันนี้คริสมาชวนทำเมนูง่ายๆ1เมนูนะครับเป็นกระฉีกนะครับกระฉีกก็คือการเอามะพร้าวเนี่ยมาผัดกับน้ำตาลมะพร้าวอีกทีหนึ่งดูซ้ำซ้อนไปหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับก็คือเอามะพร้าวมาผัดกับน้ำตาลมะพร้าวเพื่อที่จะใช้ทำเป็นหน้าข้าวเหนียวทำเป็นไส้ขนมไทยต่างๆทำไส้ขนมเทียนไส้ขนมสอดไส้อะไรเงี้ยนะครับและอื่นๆอีกมากมายออกขนมโคก็ใช้กระฉีกในการทำไส้ด้วยเหมือนกันนะครับก็วิธีการทำกระฉีกของคริสอาจจะต่างจากคนอื่นนิดหน่อยนะครับ กระฉีกของคริสเนี่ยจะมีสีเขียวที่เห็นเลยนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงก่อนที่จะไปเริ่มลงมือทำกันแล้วก็ไปดูว่าคริสทำยังไงตัวกระฉีกของคริสถึงมีสีเขียวแล้วก็มีรสชาติเข้มข้นคริสฝากด้วยฝากกด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้คริสด้วยนะครับจะได้ถึงแสน sub สักทีตอนนี้ 2,600 แล้วครับขาดอีกนิดเดียวก็จะถึงแสนแล้วเนาะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกระฉีกของเรากันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนผสมแรกของเรากันนะครับนั่นก็คือมะพร้าวทึนทึกเนาะตัวมะพร้าวทึนทึกเนี่ยเราก็ซื้อจากตลาดร้านพวกร้านที่เขาขายใบตองขายกล้วยขายน้ำตาลมะพร้าวอะไรพวกนี้นะครับเขาจะส่วนใหญ่เขาก็จะมีมะพร้าวทึนทึกขายด้วยเนาะเพราะว่าเขาเป็นร้าน เหมือนร้านอุปกรณ์ขนมไทยเครื่องปรุงขนมไทยอะไรประมาณนี้นะครับก็ ตัวมะพร้าวทึนทึกวิธีการเลือกก็ให้เพื่อนๆพยายามเลือกที่กะลามันขาวๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็นมะพร้าวแก่เนี่ยกะลาเขาจะสีน้ำตาลเนาะแต่ถ้ามะพร้าวทึนทึกเนี่ยกะลาเขาจะยังไม่น้ำตาลมากนะครับเขาก็จะยังดูมีความขาวๆอยู่เทาๆนะครับแล้วก็ส่วนหัวจุกของเขาเนี่ย พยายามให้เพื่อนๆเนี่ยกดดูนะครับอย่าให้เขานิ่มเกินไปเพราะว่าถ้าเขานิ่มเกินไปเนี่ยบางทีมันจะเป็นมะพร้าวอ่อนมันจะไม่ใช่มะพร้าวทึนทึกเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือขูดกัน วันนี้คริสจะใช้สิ่งนี้ในการขูดมะพร้าวนะครับ เขาเรียกว่ามือแมวเนาะคริสจำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่ประมาณ30อะไรประมาณนี้ไม่เกิน50นะครับ ก็วิธีการขูดก็เดี๋ยวเราจะเริ่มขูดจากขอบขอบด้านบนก่อนนะครับไม่ต้องออกแรงมาก ขูดเบาๆนะครับ ขูดที่ขอบขอบขูดไปเรื่อยๆหมุนไปรอบๆ พอได้ประมาณหนึ่งแล้วก็เทเขาใส่ชามไปก่อนเขาจะได้ไม่แบบว่า หลุดลอดหล่นออกมาข้างนอกนะครับ โอเค เนี่ยนะครับคริสไม่ได้ใช้น้ำหนักมือแรงเท่าไหร่เลย ใช้เบามากๆมันอาจจะดูเหมือนมะพร้าวแข็งนะครับแต่จริงๆมันไม่แข็งมะพร้าวทึนทึกมันคือมะพร้าวที่เป็นแบบว่า อยู่ระหว่างมะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวแก่นะครับ โอเค นี่แหละเขาขูดไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ขูดไล่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เดี๋ยวคริสจะขูดมะพร้าวไปเรื่อยๆนะครับจน เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่มะพร้าวเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ มะพร้าวทึนทึกของคริสก็ขูดเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเอาไปกวนเป็นกระฉีกแล้วนะครับลูกหนึ่งคือซื้อมาลูกเลือกมาลูกที่ไม่ได้ใหญ่นะครับปรากฏว่าเยอะมากๆนี่ถ้าเกิดว่าเลือกลูกใหญ่นี่ ทานกันทั้งหมู่บ้านแน่นอนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวคริสขอเอามะพร้าวไปชั่งก่อนนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่คริสจะได้คำนวณส่วนผสมออกมาถูกนะครับแต่ว่าในส่วนผสมที่คริสให้ไว้ท้ายคลิปเนี่ยเป็นส่วนผสมแบบกลมๆเนาะ1กิโลนะครับมะพร้าว1กิโลเป็นตัวตั้งเนาะเพื่อนๆจะได้เอาไปคำนวณต่อได้ว่าถ้ามะพร้าวครึ่งกิโลจะใช้น้ำตาลเท่าไหร่จะใช้น้ำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่คริสชั่งมะพร้าวเรียบร้อยแล้วก็ คำนวณส่วนผสมอย่างอื่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาเริ่มกวนกันนะครับ หลังจากที่คริสเอา มะพร้าวไปชั่งแล้วปรากฏว่าฟูฟ่องเยอะแยะมากมายขนาดนี้แค่300กรัมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมะพร้าวของคริส300กรัมตัว น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยคริสก็จะใช้แค่150กรัมนะครับคือสัดส่วนมันจะเป็นมะพร้าว1ส่วนน้ำตาลครึ่งส่วนประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคริสจะมีใบเตยใส่ลงไปใน หน้ากระฉีกด้วยเนาะก็ใส่ลงไปกวนกันก่อนแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยค่อยเคี่ยวออกนะครับแล้วก็ น้ำเขียวๆอันนี้คือน้ำใบเตยนะครับคริสปั่นเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับก็เดี๋ยวคริสจะใส่น้ำใบเตยลงไปเพื่อที่จะให้กระฉีกของเราเนี่ยมีสีเขียวๆสวยๆนิดนึงเนาะแล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยใส่ทั้งใบใส่ทั้งน้ำเลยนะครับไม่หอมให้มันรู้ไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกวนกันเลยครับ เกือบลืมก่อนไปกวนนะครับเดี๋ยวมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกะทินะครับคริสจะใช้กะทิ แทนน้ำเปล่านะครับบางสูตรเนี่ยเขาจะใช้น้ำเปล่าใส่ไปกับน้ำตาลแล้วก็ค่อยกวนนะครับแต่คริสอยากให้มันหอมๆเนาะคริสก็จะใส่กะทิลงไปแทนน้ำเปล่านั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงมือกวนกันเลยครับ โอเค ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเรามาลงมือกวนกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกระทะที่เป็นกระทะทองเหลืองก็ใช้กระทะทองเหลืองก็จะดีนะครับ จริงๆมีกระทะทองเหลืองอยู่ใบหนึ่งอ่ะมันเก็บไว้นานมากแล้วก็สีมันไม่ค่อยสวยอะครับแล้วก็ ล้างพยายามขัดยังไงก็ไม่ออกเอา มะขามเปียกขัดเอาอะไรขัดก็ไม่ออกเหลือแค่บัสโซนะครับแต่ว่าไม่ค่อยกล้าบัสโซขัดเพราะว่าบัสโซมันเป็น สารเคมีที่ไม่ควรจะไปยุ่งกับของกินเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีวิธี ขัดกระทะทองเหลืองที่มันแบบ เก่าๆแบบแย่มากๆให้มันกลับมา ฟื้นคืนชีพก็แชร์กันมาบ้างนะครับในคอมเมนต์เนาะคริสจะได้ลองเอาไปทำดูนะครับเสียดายกระทะอยู่แหละก็ยังวางไว้ไม่ได้ทิ้งแต่มันก็ใช้ไม่ได้นะครับกลายเป็นว่า รกบ้านไปอีก โอเคพอเราใส่น้ำตาลลงไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคริสจะใส่กะทิลงไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลของเราละลายให้หมดนะครับ พอน้ำตาลละลายหมดเดี๋ยวเราค่อยใส่มะพร้าวลงไป โอเค ตอนนี้ตัวน้ำตาลของคริสละลายหมดแล้วเนาะ คริสจะใส่มะพร้าวลงไปเลยนะครับ ใส่มะพร้าวลงไปแล้วก็ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน คือหน้ากระฉีกเป็นหน้าที่ทำง่าย สิ่งที่ยากที่สุดของการทำหน้ากระฉีกคือการขูดมะพร้าว เสียเวลาและปวดแขนมากๆนะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วนะ เข้ากันดีแล้วนะ เดี๋ยวคริสจะใส่ น้ำอีกส่วนนึงลงไปเลย นั่นก็คือน้ำใบเตยนะครับ มะพร้าวของเราจะได้สีเขียวๆสวยๆ วิธีของคริสมันอาจจะดูน้ำเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวพอเราผัดไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเขาจะค่อยๆ น้ำจะค่อยๆระเหยไปเองนะครับ แล้วก็จะออกมาสวยงามหอมด้วย มัวแต่พูดในที่สุดก็ลืมใส่ ใบเตยนะครับ เตรียมไว้ซะอย่างดี ใบเตยเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปคีบออกตอนที่เราจะใช้มะพร้าวนะครับ เขาจะได้หอมๆ กรุ่นอยู่ในมะพร้าวของเรา บางคนอาจจะไม่ใช้ใบเตย อาจจะใช้การอบควันเทียน หรือบางคนอาจจะใช้กลิ่นมะลิ น้ำลอยดอกมะลิอะไรเงี้ย แล้วแต่ชอบเลยนะครับ วันนี้คริสเลือกใช้ใบเตย เพราะว่าเดี๋ยวคริสอยากจะทำให้ตัวมะพร้าวของเรามีสีเขียวๆสวยๆด้วย ในที่สุดคริสก็ลืมจนได้นะครับ ลืมใส่เกลือนะครับ เกลือใส่ลงไปนิดเดียวมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามะพร้าวเราแค่300กรัมเนาะ เดี๋ยวใส่เยอะเดี๋ยวมันจะ แปร่งไปซะ แทนที่จะ ทำให้รสชาติดีจะกลายเป็นรสชาติแปร่ง โอเค ใส่เกลือไปแล้วก็เร่งคนให้เกลือ ละลายให้เข้ากับมะพร้าวนะครับ เพราะว่าเราใส่ทีหลัง อย่าให้เขาอยู่กระหย่อมเดียว เดี๋ยวเขาจะเค็มอยู่กระหย่อมเดียว โอเค ตอนนี้คริสก็ผัดตัวกระฉีกมาจน เป็นที่สาแก่ใจแล้วนะ คือ จะสังเกตว่าตอนนี้ ตัวกระฉีกของเราเนี่ยแทบไม่เหลือน้ำแล้วนะครับ ระหว่างที่กวนเนี่ยให้เพื่อนๆเขี่ยขอบขอบหม้อลงมาด้วยนะ ขอบขอบหม้อขอบขอบกระทะลงมา เพราะว่า เขาบางทีเขาจะติดอยู่แล้วเขาจะค่อยๆแห้งแล้วเดี๋ยวจะแอบไหม้ได้นะครับ เดี๋ยวคริสจะให้เขาแห้งกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับ แต่ว่า เวลาที่ตัว มะพร้าวของเราเนี่ยเย็นตัวลงแล้วเนี่ยเขาจะ เหนียวกว่าตอนที่เขาร้อนนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เผื่อไว้ด้วยนะครับ อย่าให้เขาเหนียวเลยตั้งแต่ตอนร้อนๆ เพราะว่าถ้าเขาเหนียวเลยตั้งแต่ตอนร้อนๆเนี่ยพอเขาเย็นตัวลงเนี่ย เขาจะปั้นยากนะครับ ก็หน้ากระฉีกของคริสก็โอเคแล้วแหละคริสว่าประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับ เวลาแหวกไปเนี่ยเขาไม่มีน้ำเจิ่งเริ่งเนืองนองนะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็ยกเขาขึ้นพักไว้เลยนะครับ แล้วค่อยเอาไปทำขนมต่อเนาะเดี๋ยวพอเขาเย็นแล้วก็อย่างที่บอกเขาจะเหนียวขึ้นกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับเขาก็จะปั้นง่าย โอเคครับ ตัวกระฉีกของคริสก็ออกมาเรียบร้อยสวยงามนะครับ สีเขียวสวยเชียวนะครับ เมื่อกี้แอบชิมแล้วก็ความหวานกำลังดีนะครับ ไม่ถึงกับว่าจะต้องไปตัดแขนตัดขาหรือควักลูกตากันหลังจากที่ทานเข้าไปแล้วเนาะ ก็ในส่วนของใบเตยที่ยังอยู่ในกระฉีกเนี่ยก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาที่เราจะใช้งานเราค่อยเอาออกเนาะ ที่ทิ้งไว้เงี้ยเขาจะได้ส่งกลิ่นตลบอบอวนนะครับ ฝรั่งเขาเรียกว่า infuse นะครับเขาจะได้มีกลิ่นของ ใบเตยอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวคริสมาสรุปวิธีการทำกระฉีกของคริสนิดนึงนะครับ อาจจะต่างจากคนอื่นบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัวกระฉีกของคริสคริสใช้ น้ำใบเตยปั่นเพื่อที่จะให้เขามีสีเขียวสวยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่ผัดกระฉีกนะครับคริสใส่น้ำกะทิลงไปผัดด้วยนะครับ เพื่อที่ ตัวกระฉีกของเราจะได้มีความเข้มข้นหอมมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หลักๆของคริสก็จะมี 2 อย่างเนี่ยนะครับ ที่คริสรู้สึกว่าน่าจะต่างจากคนอื่นเนาะโอเค เดี๋ยวกระฉีกจานนี้เนี่ยตอนแรกคริสตั้งใจว่าจะเอาไว้ทำขนมเทียน แต่ดูแล้วเนี่ยมันเยอะมากเลยอาจจะ ไปถึงขนมสอดไส้ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวตามดูกันแล้วกันนะครับว่าคลิปหน้ากระฉีกนี้จะกลายเป็นอะไรบ้าง นอกจากขนมเทียนจะเป็นสอดไส้และจะเป็นอะไรได้อีกนะครับ โอเค ก่อนจากกันเหมือนเดิมนะครับคริสฝากด้วยใครยังไม่ได้กด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับโอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็คริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนขอให้มีความสุขกับการทำอาหารนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่เมนูถัดไปครับทุกคนบ๊ายบายครับ